ใช่
เป็นยังไงบ้างวันนั้น
<laughs> รู้สึกว่ารีบรีบไปหน่อย เพราะว่าอีกตั้งปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
ก็ร้องไห้ทุกชุดที่ร้อง
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นแบบ
<laughs> ตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
มันใกล้แล้วเนาะมันใกล้แล้วเนาะ
ไม่ใกล้อีกนานมาก
นานอีกนานอีกเป็น
งาน
อันนั้นที่ไปลองมันเป็นชุดไหนชุดเช้าหรือว่าทั้งหมดเลย
ปี
เป็นชุดที่เหมือนแบบย่าเห็นมาสักพักตั้งแต่ขอ
เออ
มันจะครบรอบ2 ปีที่ขอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นชุดที่ย่าเห็นแล้วแบบจิ้มไว้นานแล้ว แล้วมันเพิ่งเข้าไทยอะไร
อ่า
แล้ววันนั้นไปลองกี่ชุดย่า
7ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดชุด
2 วันใช้เวลา2 วัน
ต้องมากี่ชุดย่า
โอ้ยวันเดียว
เจ็ดชุดนี่
แล้วย่าวางไว้กี่วันกับงานของเราก็คือวันเดียว
ที่ลองไปอะเหรอคะ
ใช่
ไม่รู้อะเหมือนแบบเพื่อนๆที่แต่งปีที่แล้วกันเขาก็แนะนำว่าควรจะไปลองสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายเราหรือ energy เรามันเหมาะกับ shape ไหนอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีที่ชุดมันเข้าตัวเราเรารู้สึกว่าอันนี้แหละชุดของฉันนะ
ร้องไห้
จุดที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยจุดที่ถูกใจ
ชุดของ อะไรอย่างเงี้ยนะ
มีค่ะที่ชอบมากๆ
เออ
แต่ว่าก็ทุกคนบอกให้ย่าใจเย็นๆ
เออ
วันนั้นมีใครไปด้วยพี่ย่าวันนั้น
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่
มีคิมมีเพื่อนเพื่อนมหาลัย
ว้าว
แล้วก็พี่แอล
แล้วให้คำปรึกษาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ผ่านการเลือกชุดแต่งงานมาแล้วด้วย
เขาบอกว่าอย่ารีบ
อย่ารีบ
คำเดียวเลยเหรอคะ
อย่า
ใช่ให้ลองดูก่อนว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราอะไรอย่าง
แล้วสรุป
แล้วตอนนี้มีแบบเป็น
เงี้ยค่ะ
official สักตัวหรือยังพี่ยาหรือว่า
คือใจอะมันไปแล้ว
<laughs>
ใจ
ใจมันไปแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
อ๋อก็แสดงที่ลองล่าสุดก็คือยังไม่ใช่
ยังไม่ finally
คือ
ยังไม่ finally
แค่อยากรู้ว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราใช่
แบบไหนมันเข้ากับตัวเรา
มีชุดงานเย็นงานเช้างาน after party ก็คือ
ไม่รู้ว่าหนูแต่งตั้งหลายรอบอะตั้งสามงานอะก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆหน่อยอะค่ะ
เออ
ได้ถ่ายให้พี่แบร์ดูพี่แบร์ได้
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูเลย
เป็น ถือเคสถือเคส
ไม่รู้เขาถือกันเยอะก็เลยถือบ้างดีกว่า
อ๋อทำตามเพื่อน
ตามประเพณีอะแบบเขาห้ามให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ๆตามประเพณีด้วย
แล้วพี่แบร์ลองไปยังบ้างครับหมายถึงพี่แบร์
เออ
ยังค่ะ
ลอง
พี่แบร์เริ่ม ตอนนี้ก็มีแต่ย่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแป๊บนึง
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบไปลองไปเริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะ
จะพยายามอ่านปากแต่พี่ใส่แมสโดยไม่ได้ยินอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบเริ่มไปลอง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีย่าคนเดียวที่ร้องพี่แบร์น่าจะไม่ยากค่ะ
อืมความตั้งใจถ้าว่างคือเราจะไปตลอดเลยลองชุด <laughs> ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกเหมือนว่ามันมีชุดอันนึงที่ชอบมากๆแล้วมันเข้าไทยพอดีก็เลยไปลอง
แล้วอย่างหลายคนมีชุดต่างประเทศย่ามีบ้างไหมแบบไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ลองค่ะ
ไปที่ไหนคะ
ฮะ
ต่างที่ไหน
ไม่หรอก
อ่า
นี่
ที่ไปล่าสุดนี้คิมช่วยเลือกด้วยไหมคะ ไม่ช่วยเลือกได้ไหม
ไม่ค่ะเขาแล้วแต่เราค่ะ แต่ว่าก็มีชุดหนึ่งที่คิมแบบจิ้มว่าอะไรเธอลองให้ฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเป็นชุดที่ชอบที่สุด
เอาแล้ว ไหนๆไป
อ๋อ
ไหนๆไปแล้วไม่แบบว่ามีลูกชุดเพื่อเจ้าสาวไปด้วยเลยอะไรเงี้ยมีไหมได้ไปลองเพื่อเจ้าสาวก็แบบเป็นธีมอะไรเงี้ยมีธีมอะไรให้เขาไหม
ยังไม่ได้คิดนะมันอีกนานมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ใช่แบบ
ไปทีละ step
ปีครึ่งอะ
โอ้
อย่างสี่ชุดแต่งงานเราต้องดูแบบว่า
รีบเนาะ
สี่ชุดเหรอคะ
เออสี่ชุดงานชุดเจ้าสาวของเราอย่างเงี้ย
สี
อ๋อนึกออกค่ะ
ได้ดูแบบว่าได้ดูไหมแบบว่าอุ้ยอะไรมันดูมงคลหรืออะไรเงี้ยเป็นมูเป็นอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ค่ะอะไรก็ได้
เน้น เออเน้นเข้ากับเรา
อะอะไรที่แบบ compliment เรา
เออ